สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับ Anubiz Ds นะคะกับเกม EverdreamValley เอาล่ะ คุณผู้ชมเห็นอะไรนั่นไหม นั่นนะ น้องเป็ดนะ เอ๊ะมันทำหนู เราจะจับมันยังไงดี เราต้องต่อสู้กับมัน พลาสเตอร์ เตรียมตัวไว้ มา มาเลยย่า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  นี่นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ แก ไอเป็ด มันตายยัง เราได้ขนมันมานะ Hold to pet แล้วก็ลูบ เป็นไง Pick up pick up Hold to pet ไอ้หนู มาอยู่ด้วยกันไหม นี่ รักกัน รักกัน เขาจะไม่ทำร้ายเราใช่ไหม ถ้าเราเพชรเขาแล้วอะ คุณผู้ชมคิดว่าไง Goose เอาไว้ ไม่รู้เอาไว้ทำอะไร แต่เก็บไว้ก่อนนะ เผื่อทำอะไรได้ โอเค เขารักกับเราแล้ว เจ้าเป็ดน้อย มันก็อยู่รอบๆบริเวณนะ มีอีกตัว มีอีกตัวคุณผู้ชม มา เราจะมาต่อสู้กับมัน แต่มีตัวที่ตามเราได้แล้วนะเนี่ย เห็นไหม เราจะเข้าไป เดี๋ยว เอ้า มันตีเราอีกแล้ว มันตีเราอีกแล้ว เดี๋ยวขออยู่มุมที่มันตียากหน่อยแล้วกัน คือมันโฮได้แป๊บเดียว หรือว่าเราต้องให้อาหารมันหรือเปล่า อืม อุ๊ย เห็ดใหม่ เห็ดใหม่ แต่ว่ามีเป็ดถึงสองตัวด้วยกัน น่าจะมีอะไรที่เอามาทำให้มันเป็นของเราได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน กินก่อนฮึบ หยุดวิ่ง หยุดวิ่ง เก็บเห็ดดีกว่า วุบ อ๋อ เดินผ่านก็เก็บเลยเหรอ อ๋อ อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีตะกร้าแล้วหรือเปล่า นี่ไง ใช่ เรามีตะกร้าแล้ว จริงๆ ไอ้เหมียว มันจะช่วยเราต่อสู้ได้ไหม ลองดูดิ ลองไปต่อสู้กับเป็ดอีกครั้งหนึ่ง มา เจ้าเหมียว let's go ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ ย่า นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ แล้วก็ เอ่อ ทำให้งงแล้วก็ทำให้รัก เป็นไง หิ้วกลับบ้านได้ปะ <laughs> เฮ้ย มันจะมาทำร้ายเราอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว ย่า เอามาดี มาดี มาดี ย่า เออ เอา เอาดี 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 มันมึน มันมึน เราก็มึนเหมือนกัน ไปดีกว่า เผื่อมันจะทำร้ายเราอีก <laughs> อันนี้ก็เราจะเดินเปิดแมปก่อนนะคะ เผื่อเจออะไรดีๆนะ แต่เมื่อกี้ก็เจอเห็ดไปละ นี่ก็เห็ดอีกใช่ไหม เฮ้ย ไม่ใช่ นี่มันกบ เราต้องจับด้วยอะไรอะ เอ๊ะ ถ้าเราไม่พันแผลเราจะเป็นลมไหม หรือว่าหาย อ๋อ หาย ว่าแต่กบไปไหนแล้ววะ มาเฮ้ย กบมันโดดลงไปในน้ำแล้ววะ ไม่รู้จับยังไงเหมือนกันนะคุณผู้ชม โอ้ เจอเห็ดอีกแล้ว เห็ดเยอะเลย เก็บเห็ดก่อนนะฮึบ อืม เห็ดดำ โบ โบทัส เห็ดอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นที่ร้างวันก่อนที่เรามา มาหาของนะ ก็น่าจะเป็นของเราเองนี่แหละ ปะ ในอนาคต แต่มันมีไว้ทำอะไร อุ้ยแถวนี้ผีเสื้อสีเหลืองเต็มเลยนะ เลมอนฟลาย ไป ใครที่ตามหาเลมอนฟลายก็แถวนี้ได้เลยนะ คุณผู้ชม เป็นล้านตัวเลยทีเดียว เก็บเก็บเก็บ พอ เก็บเยอะเดี๋ยวเหนื่อย เดี๋ยวเรามาเก็บพืชผลบ้างดีกว่า นี่ black currant แล้วก็มี red currant black currant red currant นี่ข้าวโพดไงล่ะ ข้าวโพดเก็บไม่ได้หรอ ยังไม่ได้หรอ ประดับปะเนี่ย อุ๊ย ได้ราสเบอร์รี่มาด้วย โอเค ส่วนโซนนู้นเรายังไม่เคยไปเปิดนะ เดี๋ยวเราวิ่งไปหน่อยแล้วกัน โซนเหนือ โอเค โซนเหนือตรงนี้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรมากมายนอกจากต้นไม้นะคุณผู้ชม อุ๊ย มีแมลงปอ เฮ้ยไป เออ ได้มาแล้ว Dragonfly อุ๊ย ฝั่งนู้นมีอะไรด้วยก็ไม่รู้ ขอดูตรงนี้ก่อนนะ เก็บก่อน ขึ้นไม่ได้ด้วย อู้ อ่า เรามาเจอรัก คาเปตอันนี้เอาไปตกแต่งได้นะ อืม เสียดาย เอ้า จมน้ำ จมน้ำ <laughs> ออกยังไงจากเกาะนี้ นี่กบกบ อุ้ย เสียดายอ่ะ คือมันโดดไวเกิน อุ๊ ตรงนี้มีไม้อะไรก็ไม่รู้ด้วย เราสำรวจก่อนนะ วันนี้เรามาเพื่อสำรวจล้วนๆนะคุณผู้ชม หิ หิน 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 หินที่เป็นตัว X อืม ต้องใช้อะไรขุดไหมนะ ขุดได้ไหม Dig out อ๋อ พบ wooden stool โอเค เจ้าเหมียวกับเจ้าหมาก็ตามเราแล้วนะตอนนี้ อันนั้นน่ะ อยากได้อ่ะ มานี่ อันนี้ ไม่ทัน เฮ้ย เดี๋ยวเราไปลองดูเรื่อยๆนะ ว่าแถวนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะ ฝั่งนี้เราก็ยังไม่เคยเปิดเลย แต่ว่าฝั่งนี้น่าจะข้ามไปไม่ได้ใช่ไหม อืม ไม่ได้ แหม ในชีวิตจริงอะเนาะ <laughs> แค่นี้เอง เฮ้ย เมื่อกี้อะไรอะ แมลงเหรอ เฮ้ย ได้แล้ว ตรงนี้เป็นป่าไม้ ที่หญ้าหนามาก หญ้าหนานักใช่ไหม ได้ นี่ไงล่ะ อืมอืมอืม โอเค กินอีกนิดนึง แล้ววิ่งต่อ ปึ๊บ ไป เดี๋ยวเราเปิดแมปให้เกลี้ยงเลยนะ อุ้ย เต็มเลย เอาละ ผึ้งแน่นอน อุ๊ อันนี้เขาบอกว่า stamina up ได้เหรอ โอ้ that hurt มันเจ็บเหรอ Energy drop แต่ว่าเราก็ได้ bee มานะ ไป สู้ เราจะไปยอมไม่ได้ เอามาให้หมด โอเค พอ พอ <laughs> เยอะละ แล้วก็เหมือนเราเอา B B B อยู่ไหน B นี่ร้อยกว่าตัว ไปใส่ได้นะ ในที่ไหนแล้วอะ เดี๋ยวนะ นึกก่อน มันจะมีที่สำหรับใส่ผึ้งอะดิ เดี๋ยวนะ ขอนึกก่อนมันอยู่โซนไหน อืม มันน่าจะอยู่โซนแถวๆนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปเดินสำรวจ แล้วก็ไปหาที่ใส่ผึ้งกัน จำได้ว่ามันมีโซน โซนใส่ผึ้งอยู่นะ Mushroom Collector อุ้ยเหมือนพลังเราจะลดเยอะแล้วนะ เต็มที่ได้แค่นี้นะวันนี้ งั้นเราก็ควรกลับบ้านก่อนไหม หรือมีของกินชนิดอื่น ลองดูสิ Blackcurrant ช่วยไหม โอ้ นิดเดียวมาก งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านไปนอนก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแล้งเอา ไป กลับบ้านไปนอนก่อนเด้อ วันนี้ใช้พลังงานไปเยอะเลยนะคะ นี่ขุดได้เปล่า ขุดไม่ได้ เตะได้อย่างเดียว <laughs> โอเค เดินเดิน เดินกลับบ้าน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะตื่นเช้าแล้วก็ออกตามหาที่ใส่ผึ้งเนาะ อุ๊ย เหมือนคุณยายกับคุณตาจะมีภารกิจ เราแวะไปถามก่อนนิดหน่อยแล้วกัน คุณยายมีอะไรเหรอคะ โอ้ เหมือนคุณยายจะให้ ให้เอ่อสูตรมานะ พัมกินกับอะไรนะ สักอย่างเราไปดู อู้ มอ เวจจี้ มอคุกกิ้ง อ่ะ คุณยายให้สตรอเบอรี่ให้ทุกอย่างเอาไปปลูกนะ คุณผู้ชม ดิกเอา แล้วก็ แล้วก็เขาให้ขุดแล้วก็ให้ปลูกนั่นเอง ได้เลยคุณยาย เดี๋ยวเราขุดก่อนแล้วกันนะ ขุดด้วย กระเป๋าเต็มแล้ววะ แล้วมันจะไปอยู่ไหนคุณยาย เราอาจจะต้องซื้อของเพิ่มแล้ว โอ้ยยังเก็บได้อยู่ เดี๋ยวเราเก็บอะไรไว้ดี พวกนี้เอามาตกแต่งได้แล้วเนาะ เนี่ย เนี่ย อย่างอันเนี้ย ตกแต่งไว้ก่อน place เป็นที่นอนเรา อันนี้ก็ แบบว่า เน้นความสวยงามแบบ สวยงามแบบไม่สวยงาม เอ้า เดินชนก็ปลิวแล้วเหรอ โฮ อ่ะ เดี๋ยวเราเก็บอันที่ยังไม่ได้ใช้นะ อย่างเช่น อันนี้ อันนี้ เก็บไว้ก่อน หนูแมลง โอเค อันนี้เอาไปปลูก เอาไปปลูก เมื่อกี้มีอะไรที่ต้องปลูกบ้างแล้วนะ อันนี้ด้วยปะ ใช่ใช่ไหม โทเมโท ไปปลูกก่อน ขุดขุด ขุดแล้วก็ปลูก นี่ โฮ อ๋อ นั่นไง พัมกิน ได้เลยคุณยาย เว้นให้สวยๆ เฮ้ อ้าว คุณยาย ตรงนี้ละกัน ตรงนี้ละกัน โอเค จากนั้นเราก็ปลูก มีสตรอเบอรี่ มี pumpkin แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะไรนะ tomato ปะ plant different plant สตรอเบอรี่ก่อนเลย สตรอเบอรี่อยู่ตรงนี้แล้วกัน ปึ้ง หนึ่งละ อันนี้เป็น เอ่อ อะไรนะ pumpkin แล้วก็อันนี้เรามีอยู่แล้วนี่ ใช่ปะ เนี่ย ปลูกให้หมด เรียบร้อย Prepare different dish other than veggie stew ก็คือให้ไป เอ่อ ทำ ทำอาหารที่แตกต่างกันสามแบบนะ ได้เลยคุณยาย คุยกับคุณยายแป๊บ ว่าไงคะคุณยาย โอเค ปลูกได้ดีแล้ว อ่า คุณยายก็จะให้สูตรมา ปึ๊ก แล้วก็ให้ sand path เป็นทางเดินด้วย ดูซิ คุณยายให้สูตรอะไรมา butter cream ใช้นมกับน้ำ สตรอเบอรี่สอง แล้วก็ butter cream อ่า แล้วก็ pumpkin soup ก็ใช้น้ำด้วย งี้แสดงว่าเราก็เอาขวดเปล่าไปเติมน้ำได้ งั้นแสดงว่า ขวดเปล่าไปเติมน้ำได้ ที่บ่อใช่ไหม โอเค ได้เลย ฟิลอย่างงี้ปะ เออ จริงด้วย อ่า ทีละขวดเลย ยอดเยี่ยม สูตรอาหารจากคุณยาย แต่คราวนี้เราก็ต้องรอพวก พวกนี้โตอยู่ดีเนาะ เพราะว่า เพราะว่าเรายังขาดสตรอเบอรี่ ต้องรดน้ำปะ รดไปก่อน รดไปก่อน เดี๋ยวอ่อนเอง Red Apple โอเค ไปดูซิว่าสูตรที่คุณยายให้มา มีอะไรที่เราพอทำได้บ้าง คือเรามีไอ้มะเขือเทศอยู่อะเนาะ เออ ลองดูก่อนสิ ว่าทำได้ไหม ดูสิ อันนี้ยังไม่ได้ อันนี้ก็ขาดนม มิลเชค อันนี้ก็ยังไม่ได้ รอพัมกินก่อน โอเค ก็ ก็รอไปก่อนนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้เรายังขาดเนาะ ก็คือนมหนึ่ง อันนี้คือสูตรใหม่ที่คุณยายให้มานะ หนึ่ง สอง สาม สามอย่างนี้นั่นเอง อ่ะ ได้ ค้างไว้ก่อนนะ Prepare one piece of sand pad อ๋อ ภารกิจเยอะมากตอนนี้ Cooking different dish อันนี้รอก่อนได้ Buy สาม piece of sand pad from seller เอาไปซื้อจากคนขาย แล้วก็หนึ่ง piece ในเวิร์กช็อป อืม โอเค ได้เลยค่ะ ใครขาย ไอ้ตาลุงนั่นน่ะเหรอ ขายแพงหรือเปล่าอ่ะ หรือเราต้องไปซื้อแบบมาจากจากคนขาย น่าจะใช่นะ โอเค ไหนวิ่งเอ้ย คุณตา คุณตา คุณตามีของจะให้ เราต้องเอาก่อน สวัสดีค่ะ คุณตา คุณตาจะให้อะไรดูนะคะ โอ้ ไม่ใช่ให้ แต่คุณตามีภารกิจ เออ bee smoker ชีวิตอันวุ่นวายของดิฉัน ไม่รู้จะทำอะไรก่อนดีเลย แต่ไหนๆคุณตาก็บอกให้ทำละ แล้วก็สักหน่อยแล้วกันนะ หมดแรงแล้วอะ คือกินก็ไม่ช่วยแล้วหรอ เฮ้ย นี่มันปลูกนี่ เอากลับมาก่อน <laughs> กินไม่ได้หรอกเหรอ โอเค ปลูกปลูก เอากลับมาก่อน เออ กลับมากลับมา กินจะกินไม่ได้จะปลูกอะไรเลย แวะถามหน่อยละกัน ว่ามี sand pad ไหม โหภารกิจเยอะแยะมากมายตะแปะมากๆ โอ๊ยโอ๊ยโทษโทษกดผิดครับ Sand path ทางเดินทรายนั่นเอง อุ๊ย มี potato ขายด้วยแฮะ จริงๆก็ไม่แพงนะเนี่ย ซื้อไปปลูกได้นะ ซื้อไปสักหน่อย สักสองแล้วกันค่อยไปขยายเอา อันนี้เรามีอยู่แล้ว นี่ อุ๊ย แพง อะไรอ่ะ เงินไม่พอได้ไงอ่ะ อ๋อ เราซื้อกระเป๋าไปแล้วไง เงินเราก็เลยหายไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องขายอะไรมาแลกก่อนนะ อืม ขายอะไรดีเอ่ย อืม ขายอะไรดีที่มีราคา เอ้า นี่แหละ เออ อืม ใช้ได้ อันนี้มีเยอะเหรอ เออไม่เอา ไม่เอา เอามาเอา ได้แหละ ประมาณนี้ วูเราก็เราเดี๋ยวค่อยไปคราฟโลบเนาะ แล้วก็เอาโลบมาขายนี่ ขายไปสักอันก่อน ปึ้ง แล้วก็ซื้ออันนี้ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราจะซื้ออันนี้ต่างหากล่ะ สามชิ้น ไป แล้วก็เอาไปทำภารกิจของคุณยายให้เสร็จนะ เดี๋ยวภารกิจจับแมลง bee ฝากไว้ก่อน แล้วกัน ไปปูพื้นให้คุณยายก่อนแล้วกันนะ อันนี้น่าจะไม่ยากนะ เอ๊ะ Path Builder on the farm ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมคุณยายของฟาร์มน่ะ ไม่มีแรงแล้วว่าวันนี้ เหนื่อยล้าเต็มที ไม่เห็นปลายทาง เดี๋ยวเราขุดอันนี้กลับไปด้วย ไปอยู่กับที่ของแกไป ก็คือที่เราซื้อมาใช่ไหม Prepare one piece of the sand in workshop. Workshop. Piece of the sand ไม่เห็นมีให้เลย ไม่เห็นมีให้เลย โสเอ้ย งั้น piece วางไปก่อนแล้วกันนะ เอ๊ะ มันหน้าตาดูคล้ายๆกับสิ่งนี้เลยนะ ปะ ฮะ อู้ เอาไว้ทำอะไรอะแซนอะ ทราย ให้เหมียวเล่นเหรอ <laughs> มาแล้ว อ๋อ ถ้าเราคราฟ มันก็จะได้มานะ สโตนสี่ สโตนสี่งั้นเหรอ ยังไม่เคยเก็บหินเลย หู เดี๋ยวเราค่อยไปหาหินแล้วกันนะ Bee Smoker กับ Cooking ภารกิจอันแสน ยากเย็น เดี๋ยวเราขอเดินไปหา Bee Smoking ก่อนละกันนะ ไหนๆมันก็มี มาให้แล้ว มันอยู่บริเวณนู้นติด ฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็ ตรง สะพานเลย สะพานแบบ กินได้ โอเค กินเบอร์รี่ไปก่อน ประทังชีวิต ค่าพลังแบบอ่อนล้าเต็มทีไม่เห็นปลายทางแล้วตอนนี้นะคะ Black Currant ใกล้ถึงแล้ว อีกนิดเดียว อดทนไว้ทุกคน แล้วแล้วเราก็เจอเข้ากับนี่ไงล่ะ ตรงนี้ อู้ แล้วเราก็เอา bee ใส่ได้เลยปะ ในเมื่อเราจับมาละ ไหนทำยังไงเอ่ย Yellow ใช้เวลาสามวันในการ collect Bee Smoker นี่ไง bee smoker ที่ว่าคุณผู้ชมอยู่นี่นี่เอง เจอละ bee smoker ของเราได้มาแล้ว แล้วก็ทำยังไงเอ่ย bee smoker นี้ กดสี่ smoke bee smoke bee อ่ะแล้วที่เราจับได้แบบนี้ล่ะ ไม่ได้เหรอ หรือว่าเราปล่อย <laughs> อ่ะแล้วที่จับมาแล้วล่ะ ไม่ โอ้ งี้แสดงว่าเราต้องไปที่รังมันใหม่ เมื่อกี้เราเจอใกล้ๆ ฝั่งไหนนะ ไกลอยู่นะ เออ เหมือนจะเป็นแถวๆนี้เลยอะ ไม่ตรงนี้ก็ตรงนู้นอะโอ้โห ไกลมาก ใช่ไหมรังผึ้งอะ เริ่มมืดแล้วด้วย แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ อดทนไว้ อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะไอ้หนุ่ม ข้ามีขนมให้เอง หูยแสงเหนือสวยอยู่นะเกมนี้ ไหนนะ มันอยู่ตรงไหนแล้วนะ หืม วิ่งเกือบอ้อมโลกแฮะ ไม่ใช่ตรงนี้สินะ ไม่ใช่ตรงนี้ด้วย มันจะมีเป็นลังเลยนะคุณผู้ชม พลังใกล้หมดเติม แล้ววิ่งต่อ โอเค ตรงนี้สวนของเราเอง จริงๆเริ่มมืดแล้วเนี่ย เออ จำได้ว่ามันไกล แต่มันใกล้ๆกับ เห็ดแถวๆนี้นี่ ใช่ไหม ไม่ใช่หรอ อืม ต้องวิ่งไปอีกแน่เลย บุคคลผู้หลงทาง นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ โอเค คุณผู้ชม ในแมป มันจะเป็นพิกัด ใกล้ๆสะพานนี้นะ สะพานนี้กับสะพานนี้ ตรงนี้ bee smoker ตรงนี้ bee เฉยๆ แล้วเราก็ลมควันเลย ลมควัน ลมควันแล้วไง แล้วจับมันจะต่างกันไหม <laughs> หมดยัง โอ้โห โอ้โห เกลี้ยงอะบอกเลย ไม่เหลือละ เรียกได้ว่าเกลี้ยง แต่ว่าเราเอาไปใช้งานยังไงต่อ เดี๋ยวค่อยว่ากันละกันนะคุณผู้ชม ได้ มันก็คงจะเอาไปใส่นั่นแหละ แต่ไม่รู้ทำยังไง เอาเป็นว่าไว้เป็น part หน้าแล้วกันนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะหาหนทางมาให้ได้รู้กันว่าเราจะทำยังไงกับเจ้า bee smoker นะคะ วันนี้ลำลาไปก่อน สวัสดีจ้า